บางสิ่งในธรรมะไม่ได้มีไว้ให้เข้าใจ แต่มันมีไว้เพื่อให้เราเลิกโกหกตัวเองทางธรรมนำใจ คุณรู้อยู่แล้วว่าต่อให้คุณหนีไปสุดขอบโลก คุณก็ยังจะหอบเอากองไฟกองเดิมไปจุดที่นั่นอยู่ดี เพราะลึกๆแล้ว คุณไม่ได้ต้องการที่พึ่ง คุณแค่ต้องการคนมามองดูตอนที่คุณกำลังถูกเผา เพื่อให้ความเจ็บปวดนั้นมันดูมีความหมายขึ้นมาบ้าง เท่านั้นเอง เรามักจะคุยเรื่องกรรม นรก หรือสวรรค์ เหมือนมันเป็นเรื่องของนิทานหลังความตาย เหมือนเป็นสมุดบัญชีที่ใครบางคนกำลังจดแต้มบุญแต้มบาปให้เราอยู่ที่ไหนสักแห่งบนฟ้า แต่ความจริงที่น่าขนลุกกว่านั้น คือมันไม่มีใครจดอะไรทั้งนั้น เพราะทุกอย่างมันฝังอยู่ในทุกอะตอมของความคิดคุณไปเรียบร้อยแล้ว ลองมองดูตัวเองตอนนี้สิ ในความเงียบที่คุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ คุณรู้สึกถึงความรุ่มร้อนบางอย่างในอกไหม ความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรบางอย่างติดค้าง ความทรงจำที่คุณพยายามจะลืม แต่กลับจำได้แม่นยิ่งกว่าชื่อตัวเอง นั่นแหละคือกรรม ไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์จากเทวดาที่ไหน แต่คือแรงสั่นสะเทือนที่คุณทำไว้กับตัวเอง แล้วมันก็ยังสั่นไม่หยุด เราฉลาดพอที่จะหาวิธีหนีทุกอย่างในโลกนี้ เราหนีงานที่น่าเบื่อ เราหนีความสัมพันธ์ที่เฮงซวย เราหนีความจน เราแม้กระทั่งพยายามจะหนีความแก่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราหนีไม่ได้เลย คือสภาวะใจที่เราพกติดตัวไปทุกที่ คุณเคยสงสัยไหมว่า ต่อให้คุณไปนั่งอยู่ริมทะเลที่สวยที่สุดในโลก หรือได้นอนในโรงแรมที่แพงที่สุด แต่ทำไมข้างในมันยังรู้สึกเหมือนถูกทึ้ง เหมือนมีเสียงตะโกนด่าทอตัวเองดังอยู่ในหัวตลอดเวลา นั่นแหละคือนรก และมันไม่ใช่ที่ที่คุณจะไปหลังจากตาย แต่มันคือที่ที่คุณกำลังนั่งเล่นอยู่ในตอนนี้นี่แหละ มนุษย์เราเก่งเรื่องสร้างภาพลวงตา เราสร้างคำว่าคนดีขึ้นมาสวมทับความเน่าเฟะข้างใน เราทำบุญเพื่อหวังจะซื้อประกันภัยล่วงหน้าสำหรับชาติหน้า เพราะเราทนไม่ได้ที่จะเห็นว่าตอนนี้เรากำลังทำตัวน่ารังเกียจแค่ไหน เราเอาเงินไปถวายวัด เราแจกคนยากจน แต่พอกลับมาถึงบ้าน เรากลับถมถุยใส่คนรอบข้าง เราเก็บความแค้นไว้ในใจจนมันเหม็นหึง แล้วเราก็ปลอบตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันทำบุญมาเยอะแล้ว คุณกำลังหลอกใครอยู่หรอ ความจริงที่ทำให้คนถามเรื่องกรรมต้องเงียบไป ก็คือเมื่อเขาตระหนักว่า กรรมมันไม่เคยให้อภัยใคร และมันก็ไม่ได้ใจร้ายกับใครด้วย มันแค่ซื่อสัตย์อย่างน่ากลัว ถ้าคุณหยดหมึกสีดำลงในน้ำ น้ำก็ต้องดำ คุณจะสวดมนต์อ้อนวอนให้น้ำกลายเป็นสีขาว โดยที่ไม่เปลี่ยนน้ำใหม่ มันเป็นไปได้จริงหรอ คนส่วนใหญ่ที่ถามหาความเป็นธรรมจากสวรรค์ มักจะเป็นคนที่กำลังทำร้ายตัวเองซ้ำๆในทุกวัน คุณโกรธ คุณก็จุดไฟเผาใจตัวเอง แล้วคุณก็ร้องไห้บอกว่าทำไมโลกนี้ถึงร้อนจัง คุณเกลียด คุณก็ขุดหลุมฝังตัวเองลงไปในความมืด แล้วคุณก็ตะโกนถามว่าแสงสว่างหายไปไหนหมด สิ่งที่น่าสมเพชที่สุด คือการที่เราเป็นคนถือคบไฟไว้ในมือแท้ๆ แต่เรากลับเดินด่าทอความมืดมิดรอบตัว เราชอบคิดว่าสวรรค์คือที่ที่มีความสุข แต่ในความจริงแบบ dark ธรรมะ สวรรค์อาจจะเป็นแค่ที่ที่ความเห็นแก่ตัวของเราถูกตอบสนองจนพอใจ แต่มันก็แค่นั้น มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นอิสระเลย คุณก็แค่ย้ายจากห้องขังแคบๆที่เหม็นอับ ไปอยู่ในห้องขังทองคำที่ติดแอร์เย็นฉ่ำ แต่กรงขังก็คือกรงขัง ตราบใดที่คุณยังต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก เพื่อบอกว่าตัวเองมีค่า คุณก็ยังเป็นนักโทษของโลกใบนี้อยู่ดี ลองหยุดวิ่งหนีสักนาที ลองอยู่กับความเงียบที่ไม่มีคำปลอบใจ ไม่มีความหวังปลอมๆ ไม่มีการบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง ถ้าคุณไม่เลิกจุดไฟเผาบ้านตัวเอง มันก็ไม่มีทางที่บ้านจะเย็นลงได้ ต่อให้คุณจะขนน้ำแข็งจากทั้งโลกมาถมก็ตาม คุณไม่ได้ต้องการที่พึ่งหรอก คุณแค่ต้องการคำอนุญาตที่จะทำตัวห่วยๆต่อไปได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด คุณอยากได้สวรรค์มาเป็นรางวัลสำหรับการเป็นคนดีแค่เปลือก และอยากให้นรกมีไว้สำหรับคนที่คุณไม่ชอบหน้า แต่ความจริงคือ ประตูนรกและสวรรค์มันไม่มีคนเฝ้า ใครที่มีใจแบบไหน เขาก็จะเดินเข้าไปในที่แบบนั้นด้วยตัวเองอย่างเต็มใจ คุณรู้ไหมว่าทำไมเวลาคนเห็นความจริงเรื่องนี้แล้วถึงเงียบ เพราะเขาเพิ่งเห็นว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาไม่ได้ถูกใครแกล้ง เขาไม่ได้ถูกโชคชะตาเล่นงาน เขาแค่กำลังรับผลจากการเลือกโง่ๆของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่เจ็บปวดที่สุด คือเขารู้ว่าเขาสามารถหยุดมันได้ในวินาทีนี้เลย แต่เขากลับไม่ทำ เพราะความเจ็บปวดที่คุ้นเคย มันดูปลอดภัยกว่าความว่างเปล่าที่ไม่รู้จัก คุณยอมตกนรกที่คุ้นชื่อ ดีกว่าไปสู่สวรรค์ที่คุณจำตัวเองไม่ได้ นี่แหละคือความจริงที่น่าขนลุกของมนุษย์ ลองถามตัวเองดู ในกองไฟที่คุณกำลังนั่งทับอยู่นี้ คุณร้อนจนอยากจะลุกขึ้นมาจริง ๆ หรือคุณแค่ร้อนพอที่จะมีเรื่องเอาไว้บ่นให้คนอื่นฟัง เพื่อเรียกร้องความสงสารไปวันๆ ความเงียบที่คุณได้ยินตอนนี้ มันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือเสียงของความจริงที่กำลังถามคุณว่า คุณจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหน ในห้องขังที่คุณเป็นคนล็อกกลอนจากข้างในเอง อย่าหลอกตัวเองว่าคุณถูกลงโทษเพราะทำผิด ความจริงคือ คุณกำลังถูกกักขังด้วยสิ่งที่คุณเลือกจะทำซ้ำๆ จนมันกลายเป็นกำแพงที่ไม่มีประตูออก ลองนึกภาพสถาปนิกที่กำลังก่ออิฐทีละก้อน ก้อนแรกคือความหงุดหงิดที่ไม่ได้ดั่งใจ ก้อนที่สองคือความพยาบาทที่อยากให้คนอื่นล่มจม ก้อนที่สามคือความหลงตัวเองว่าฉันเก่งกว่าใคร คุณทำแบบนี้ทุกวัน วันแล้ววันเล่า จนอิฐเหล่านั้นมันสูงพ้นหัวคุณไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วจู่ๆวันหนึ่ง คุณก็นั่งลงกลางห้องแคบๆนั้น แล้วตะโกนถามหาพระเจ้าว่า ใครเป็นคนขังคุณไว้ในนรกที่มืดมิดขนาดนี้ ไม่มีใครขังคุณหรอก คุณนั่นแหละที่ถือเกรียงฉาบปูนอยู่ในมือจนนาทีสุดท้าย กรรมในความหมายที่ลึกที่สุด ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแบบชาติที่แล้วหรือชาติหน้า แต่มันคือความคุ้นชิน หรือที่ทางธรรมเขาเรียกว่า อนุสัย มันคือร่องน้ำที่น้ำไหลผ่านบ่อยๆ จนมันลึกขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง น้ำมันก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องไหลไปตามร่องนั้น เหมือนกับใจของคุณ ถ้าคุณเลือกที่จะโกรธทุกครั้งที่มีคนมาสะกิดใจ ร่องของความโกรธในใจคุณก็ยิ่งลึก จนสุดท้ายต่อให้เป็นเรื่องขี้ผงแค่ไหน ใจคุณก็จะตกลงไปในร่องความโกรธนั้นโดยอัตโนมัติ คุณไม่ได้เลือกที่จะโกรธแล้ว แต่ความโกรธต่างหากที่เลือกคุณ เพราะคุณสร้างทางเดินให้มันจนมันแข็งแรงกว่าตัวคุณเอง นี่แหละคือคำว่า สถาปนิกผู้กักขังตัวเอง เรามักจะเข้าใจผิดว่า การตกนรกคือการถูกโยนลงไปในกระทะทองแดง แต่ความจริงที่เจ็บปวดกว่านั้นคือ การตกนรกคือการที่คุณต้องตื่นมาพร้อมกับนิสัยที่คุณเกลียด แต่คุณเลิกไม่ได้ การที่ต้องมีชีวิตอยู่กับความระแวง การที่ต้องมีชีวิตอยู่กับความขี้อิจฉา หรือการที่ต้องแบกความรู้สึกผิดที่คุณสร้างมันขึ้นมาเอง แต่คุณไม่ยอมวางมันลง นรกไม่ได้สร้างมาจากไฟ แต่นรกสร้างมาจากความจำและความย้ำคิดย้ำทำ ลองดูซิว่าในแต่ละวัน คุณก่ออิฐเพิ่มขึ้นกี่ก้อน ทุกครั้งที่คุณโกหกเพื่อเอาตัวรอด คุณกำลังสร้างผนังแห่งความไม่ไว้วางใจรอบตัวคุณเอง ทุกครั้งที่คุณเอาเปรียบคนอื่น คุณกำลังขุดหลุมแห่งความโดดเดี่ยวให้ตัวเองตกลงไป แล้วพอถึงวันที่ไม่มีใครอยากอยู่ข้างๆคุณ คุณกลับไปโทษโชคชะตาว่าทำไมชีวิตมันช่างโหดร้าย มันน่าตลกดีนะ ที่เรากลัวผี กลัวความมืด กลัวความตาย แต่เรากลับไม่เคยกลัวความคิดของตัวเองเลย ทั้งที่ความคิดนั่นแหละ คือสิ่งที่กำลังล่ามโซ่เราไว้ มันล่ามคุณไว้กับอดีตที่จบไปแล้ว มันล่ามคุณไว้กับอนาคตที่ยังไม่มาถึง จนคุณไม่เคยได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันจริง ๆ แม้แต่วินาทีเดียว คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในบางครั้งคุกที่คุณอยู่นั้นมันก็ดูสบายดี นั่นคือส่วนที่น่ากลัวที่สุดของการเป็นสถาปนิก เพราะเมื่อคุณสร้างห้องขังนี้มานานพอ คุณจะเริ่มตกแต่งมัน คุณจะเอาชื่อเสียงมาประดับฝาผนัง คุณจะเอาทรัพย์สินเงินทองมาปูผืน คุณจะเอาตำแหน่งหน้าที่การงานมาทำเป็นเพดานที่หรูหรา แล้วคุณก็นั่งอยู่ตรงกลางห้องขังนั้นด้วยความภาคภูมิใจ บอกคนอื่นว่านี่คือความสำเร็จของฉัน แต่ลองดูดีๆสิ ต่อให้ห้องขังนั้นจะบุด้วยกำมะหยี่ หรือประดับด้วยทองคำ แต่มันก็ไม่มีประตูออกอยู่ดี คุณยังคงต้องทำตามคำสั่งของกิเลสที่เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้ คุณต้องวิ่งหาเงินเพิ่มเพื่อมาแต่งห้องขัง คุณต้องประจบสอพลอคนอื่นเพื่อรักษาผนังไม่ให้พัง คุณเหนื่อยจนสายตัวแทบขาด แต่คุณก็ไม่กล้าเดินออกไป เพราะนอกห้องขังนี้มันคือความว่างเปล่าที่คุณไม่รู้จัก เราสร้างตัวตนขึ้นมาเป็นเกราะกำบัง แต่สุดท้ายเกราะนั้นมันก็กลายเป็นกรงขังไปเองโดยธรรมชาติ เราบอกว่า ฉันเป็นคนอย่างนั้น ฉันเป็นคนอย่างนี้ ฉันยอมไม่ได้ถ้าคนมาดูถูกฉัน ฉันต้องชนะเสมอ ทุกคำว่าฉันที่คุณพูดออกมา มันคืออิฐอีกก้อนที่วางทับลงบนหัวใจคุณ จนใจคุณแทบไม่มีอากาศหายใจ สิ่งที่ทำให้คนถามเรื่องกรรมต้องเงียบไป คือเมื่อเขาเห็นชัดๆว่า ทุกความทุกข์ที่เขากำลังเผชิญ มันมีลายเซ็นของเขาเซ็นกำกับไว้ในทุกการกระทำ ไม่มีเทวดาองค์ไหนใจร้ายพอ ที่จะยัดเยียดความทุกข์ให้คุณได้ เท่ากับที่คุณทำกับตัวเอง และไม่มีนรกขุมไหนที่ทรมานได้เท่ากับการที่ต้องอยู่กับใจที่เต็มไปด้วยยาพิษที่ตัวเองปรุงขึ้นมา คุณไม่ได้ถูกลงโทษเพราะการกระทำของคุณ ฟังดีๆนะ คุณกำลังถูกลงโทษด้วยการกระทำของคุณเองต่างหาก ถ้าคุณจับถ่านร้อนๆ คุณไม่ได้โดนทำโทษที่จับถ่าน แต่มือที่พองและเจ็บปวดนั่นแหละ คือผลของการจับถ่านในวินาทีนั้นเลย กรรมไม่ได้ทำงานย้อนหลัง แต่มันทำงานทันทีที่คุณเริ่มต้นคิด เริ่มต้นพูด และเริ่มต้นทำ แต่ที่มันดูเหมือนมาช้า ก็เพราะคุณมัวแต่ยุ่งกับการตกแต่งห้องขัง จนลืมมองแผลที่มือตัวเอง เราเป็นนักออกแบบที่แย่ที่สุดในโลก เพราะเราออกแบบกุ๊กที่ตัวเองต้องติดอยู่ตลอดชีวิต และเราก็เป็นผู้คุมที่โหดร้ายที่สุด เพราะเราไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนจากความคิดที่กัดกินใจเลย ลองหยุดมือที่กำลังก่ออิฐนั่นดูสักพักไหม มองดูซิว่าผนังที่คุณสร้างขึ้นมานั้น มันปกป้องคุณจากอะไร หรือมันแค่กักขังคุณไม่ให้เห็นโลกตามความเป็นจริง กรงขังที่คุณเรียกว่าตัวตนของคุณนั้น มันคุ้มไหมกับการที่ต้องยอมแลกอิสรภาพของใจไปทั้งชีวิต ความเงียบในตอนนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณได้ยินเสียงอิฐที่มันกำลังทลายลง ถ้าคุณกล้าพอที่จะยอมรับว่า ทั้งหมดนี้คุณนั่นแหละที่เป็นคนเริ่มต้น และถ้าคุณเป็นคนเริ่มต้น คุณก็เป็นคนเดียวที่จะหยุดมันได้ แต่คำถามคือ คุณอยากหยุดจริง ๆ หรือเปล่า หรือคุณยังสนุกกับการเป็นสถาปนิกผู้กักขังตัวเองอยู่ในห้องขังที่คุ้นเคยห้องนี้ต่อไป สิ่งที่น่าสมเพชที่สุดในตัวมนุษย์ คือการกำกุญแจห้องขังไว้ในมือจนเลือดสิบ แต่กลับไม่ยอมไขมันออกมา เพียงเพราะกลัวว่าถ้าไม่มีกรงขังนี้ครอบหัวไว้ คุณจะจำชื่อตัวเองไม่ได้อีกต่อไป ลองแบมือของคุณดูสิ เห็นไหมว่าในอุ้งมือของคุณมีกรงจักเหล็กแหลมๆที่คุณเรียกว่ากุญแจซ่อนอยู่ มันทิ่มแทงเข้าไปในเนื้อ เลือดไหลซึมตามง่ามนิ้ว แต่น่าแปลกที่คุณกลับยิ่งกำมันแน่นขึ้นทุกครั้งที่ใครบางคนบอกว่า เฮ้ คุณออกไปจากที่นี่ได้นะ ทำไมเราถึงเลือกที่จะเจ็บปวด แทนที่จะเป็นอิสระ ก็เพราะตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมา คุณนิยามตัวเองด้วยบาดแผล คุณเล่าเรื่องตัวเองผ่านความโชคร้าย คุณกลายเป็นพระเอกในนิยายน้ำเน่าที่ถูกโลกใบนี้รุมทำร้าย และนั่นแหละคือที่มาของตัวตนของคุณ ถ้าพรุ่งนี้คุณตื่นมาแล้วพบว่าความแค้นนั้นหายไป ความเศร้าที่เคยแบกไว้จนหลังค่อมมันมลายสิ้น แล้วคุณจะเอาอะไรไปคุยกับคนอื่น คุณจะเหลืออะไรให้ตัวเองภูมิใจว่าฉันคือผู้รอดชีวิต ความจริงที่น่าสมเพชคือ เราเสพติดความทุกข์ เพราะความทุกข์มันทำให้เราดูเหมือนมีอะไรบางอย่างให้ยึดถือ เราพูดถึงนรกเหมือนมันเป็นบทลงโทษที่โหดร้าย แต่ในมุมของดาร์กธรรมะ นรกคือบ้านที่อบอุ่นที่สุดสำหรับคนที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความว่างเปล่า ในนรกคุณยังมีไฟให้รู้สึกร้อน มีความเจ็บให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีตัวตน มีปีศาจมาเฆี่ยนตีให้คุณได้ร้องโหยหวนว่า ฉันช่างน่าสงสารเหลือเกิน แต่ข้างนอกนั่น นอกกรงขังที่คุณสร้างขึ้นมา มันคือความเงียบที่ไร้ขอบเขต มันคือสภาวะที่ไม่มีคุณอยู่ในนั้นเลย และนั่นแหละคือสิ่งที่มนุษย์หวาดกลัวที่สุด กลัวที่จะไร้ตัวตน ยิ่งกว่ากลัวการถูกเผา คุณยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่พังพินาศ เพราะคุณกลัวว่าถ้าไม่มีเขาให้ด่า คุณจะไม่มีเหตุผลในการตื่นมามีชีวิต คุณยอมทำงานที่กัดกินวิญญาณ เพราะคุณกลัวว่าถ้าไม่มีตำแหน่งนี้ประทับหน้าผาก โลกจะมองไม่เห็นว่าคุณมีตัวตน คุณกำกุญแจที่ชื่อว่าความยึดมั่นไว้จนมันฝังเข้าไปในกระดูก แล้วคุณก็ร้องไห้บอกว่าทำไมกรรมถึงไม่ยอมปล่อยคุณไปสักที กรรมไม่ได้ล่ามคุณไว้ มีแต่คุณนั่นแหละที่ล่ามตัวเองไว้กับผลของกรรม เพราะคุณยังอยากได้ความหมายจากมัน ลองถามตัวเองจริงๆในความเงียบนี้ดูสิ ถ้าวันนี้ความแค้นที่คุณมีต่อคนที่ทำร้ายคุณมันถูกลบหายไปดื้อๆ คุณจะรู้สึกโล่งใจ หรือคุณจะรู้สึกเหงาจนแทบคลั่ง เพราะไม่มีใครให้คุณโกรธอีกแล้ว ไม่มีใครให้คุณใช้เป็นข้ออ้างในความล้มเหลวของชีวิตคุณอีกต่อไป เราชอบทำตัวเหมือนเหยื่อ เพราะการเป็นเหยื่อมันง่ายกว่าการเป็นอิสระ อิสรภาพมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ คือการยอมรับว่าที่ผ่านมาทั้งหมด คุณนั่นแหละที่เป็นคนเลือกที่จะเจ็บเอง คุณนั่นแหละที่เป็นคนล็อกประตู และคุณนั่นแหละที่จงใจทำกุญแจหล่นหายในที่ที่คุณรู้อยู่เต็มอกว่ามันวางอยู่ตรงไหน ความเงียบที่ทำให้คนฟังต้องหยุดหายใจ คือวินาทีที่เขาตระหนักว่า เขาไม่ได้ติดอยู่ในนรก แต่เขากำลังสร้างนรกขึ้นมาเพื่อใช้เป็นที่ซ่อนตัวจากความจริง ความจริงที่ว่า คุณไม่มีความสำคัญอะไรเลย โลกไม่ได้หมุนรอบความเจ็บปวดของคุณ สวรรค์ไม่ได้สนใจน้ำตาของคุณ และนรกก็ไม่ได้โหยหาคำสาปแช่งของคุณ ทุกอย่างมันเป็นแค่กลไกธรรมดาธรรมดาของธรรมชาติ เหมือนฝนที่ตก เหมือนแดดที่ออก แต่คุณกลับเอาเรื่องธรรมดาเหล่านั้นมาสานเป็นแส้ แล้วเอามาฟาดตัวเองซ้ำๆเพื่อให้รู้สึกว่า ดูสิ ฉันกำลังชดใช้กรรมนะ ฉันเป็นคนสำคัญที่ฟ้าดินกำลังทดสอบนะ น่าสมเพชไหมล่ะ กุญแจที่อยู่ในมือคุณน่ะ มันไม่ได้มีไว้เพื่อไขไปสู่ทุ่งหญ้าที่สวยงามหรือวิมานบนฟ้าหรอก มันมีไว้เพื่อไขไปสู่ความจริงที่ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นใครเลยก็ได้ คุณไม่ต้องเป็นคนดีที่โลกยอมรับ คุณไม่ต้องเป็นคนเก่งที่ใครต้องกราบไหว้ และคุณไม่ต้องเป็นเหยื่อที่ใครต้องสงสาร เมื่อคุณยอมวางกุญแจที่เปื้อนเลือดนั้นลง เมื่อคุณยอมรับความว่างเปล่าที่อยู่ตรงหน้าได้โดยไม่พยายามหาคำนิยามมากลบมัน เมื่อนั้นแหละ ที่ห้องขังจะอันตรธานหายไปเอง ไม่ใช่เพราะมีใครมาเปิดให้ แต่เพราะคุณเพิ่งรู้ว่า ผนังที่เห็นน่ะ มันสร้างมาจากความคิดที่คุณจินตนาการขึ้นมาเองทั้งนั้น แต่ก็นั่นแหละ คนส่วนใหญ่น่าจะเลือกที่จะกำกุญแจนั้นต่อไป ยอมให้มือเน่า ยอมให้ใจสลาย เพราะอย่างน้อยความเจ็บมันก็บอกว่าเขายังมีลมหายใจ คุณล่ะ จะกำมันไว้จนตาย หรือจะกล้าพอที่จะเปิดประตูแล้วเดินหายไปในความไม่มีอะไรเลย คำตอบมันอยู่ในมือคุณมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่คุณไม่เคยอยากจะเห็นมันจริงๆสักที สุดท้ายแล้วเราทุกคนต่างก็เป็นเพียงสถาปนิกที่หลงทางในแบบแปลนของตัวเอง เราก่ออิฐเพื่อหาที่พักพิง แต่กลับได้คุกมาแทนที่ เราแสวงหาแสงสว่าง แต่กลับจุดไฟเผาบ้านเพื่อได้ความอบอุ่นชั่วคราว กรรม นรก สวรรค์ มันอาจจะเป็นแค่ชื่อเรียกที่มนุษย์ตั้งขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความจริงที่ว่า เราคือผู้รับผิดชอบต่อทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเราเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีข้อยกเว้น ขอให้คุณได้มีโอกาสวางกุญแจที่มันหนักเกินไปนั้นเสียที ไม่ต้องรอให้เลือดหมดตัว ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า แต่เป็นที่นี่ ในวินาทีที่ความเงียบนี้กำลังโอบกอดคุณอยู่ หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณได้ยินเสียงอิฐในใจที่กำลังแตกร้าว หรือทำให้คุณเริ่มมองเห็นกุญแจที่กำไว้จนแน่น ผมอยากชวนให้คุณอยู่กับความรู้สึกนั้นต่ออีกสักพัก ไม่ต้องรีบหาคำตอบ แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ และถ้าคุณรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้คือที่ที่คุณสามารถเผชิญหน้ากับความจริงได้ ก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง และขอให้ความสงบที่แท้จริง ซึ่งอยู่เหนือคำนิยามทั้งปวง จงเกิดขึ้นในใจของคุณ สวัสดีครับ